วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียน ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ หกทับหนึ่งศูนย์สามเก้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีผู้แทนหน่วยงานที่ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาท ณ ที่ตั้งรวม สิบสาม หน่วยงาน เพื่อรักษาระยะห่างตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียนมีที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง พื้นที่ภูขัด ภูเมี่ยง ภูสอยดาว มีระยะทางห่างจากอำเภอเมืองพิษณุโลก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร อยู่ในการกำกับดูแลของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อเปิดการเรียนการสอนให้แก่ราษฎรอาสาที่อพยพเข้ามาทำกินในพื้นที่ ปัจจุบันทำการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกโดยมีดาบตำรวจประเทืองอุตสาหเป็นครูใหญ่ มีครูตชดประจำอยู่เจ็ดนาย ครูอัตราจ้างสามคน นักเรียนชายและหญิงจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสามคน สำหรับการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบต่อเนื่องในรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand โดยมอบหมายใบงานให้กับนักเรียนทำที่บ้านสัปดาห์ละสองครั้ง ซึ่งจะมีครูคอยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อให้เป็นตัวช่วยสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของบุตรหลาน ในด้านความก้าวหน้าโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ตามพระราชดำริ ซึ่งกรมสุขภาพจิตสนองพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาพัฒนาการของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรม Triple P ฝึกอบรมครูและทีมสาธารณสุขรวมถึงพ่อแม่เด็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการความฉลาดทางอารมณ์และพัฒนาการการเลี้ยงดูของพ่อแม่ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนนำร่องในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โดยในเบื้องต้นพบว่าเด็กมีภาวะความกระตือรือร้นเพิ่มขึ้น ซึ่งจะได้ขยายการดำเนินงานไปยังโรงเรียนอื่นๆต่อไป ในด้านการร่วมกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษากับภาคีเครือข่ายสถานศึกษาข้างเคียงในด้านต่างๆ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการบันทึกบัญชีสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่น อีกทั้งยังผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินช่องปากดีไม่มีฟันผุต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ ส่วนในด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เนื่องจากนักเรียนทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธ จึงได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระและจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมเคารพกันระหว่างน้องไหว้พี่ ในด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โรงเรียนได้จัดห้องคอมพิวเตอร์เป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียนที่สนใจค้นคว้าเพิ่มเติมจากการเรียนนอกตำรา โดยได้รับการสนับสนุนอินเทอร์เน็ตจากโครงการเน็ตประชารัฐ นอกจากนี้ยังมีการสอนเสริมให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนต่ำเป็นรายบุคคล พร้อมกับได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ด้วยการคัดกรองวัดอุณหภูมิของนักเรียนอยู่ประจำ และประชาสัมพันธ์การสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือ และทำความสะอาดจุดสัมผัสต่างๆ ซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาด นักเรียนและครอบครัวบางรายมีความลำบากในการดำรงชีพโรงเรียนจึงได้ดำเนินการเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของนักเรียน เพื่อช่วยเหลือด้านการดำรงชีวิตประจำวัน ด้านสุขอนามัยและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม มีการส่งเสริมให้นักเรียนดื่มนมบำรุงสุขภาพวันละสองแก้ว และเพิ่มไข่ต้มสัปดาห์ละสามฟอง อีกทั้งได้แจกจ่ายนมผงแก่ผู้ปกครองเพื่อชงให้นักเรียนดื่มในวันหยุด นอกจากนี้ยังจัดครูพยาบาลร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ออกเยี่ยมนักเรียนในพื้นที่เพื่อติดตามด้านโภชนาการเดือนละครั้งส่วนการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้เฉลี่ยประมาณครัวเรือนละ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อปี จึงมีการส่งเสริมอาชีพตามความถนัดด้วยการรับซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูป มาจำหน่ายภายในสหกรณ์โรงเรียนได้แก่ ไข่เค็มพอกดินจอมปลวก และสร้อยประดับ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งมีทั้งการทำปศุสัตว์ การทำประมง การปลูกผักสวนครัวรวมถึงไม้ผลทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่ของโรงเรียนมีขนาดจำกัด จึงได้ขยายพื้นที่ปลูก ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้กับชุมชนในด้านการเกษตร โดยแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานแก่ผู้ปกครองไปขยายพันธุ์ปลูกที่บ้าน จำนวน สามสิบ ครัวเรือน และได้มอบน้ำหมักชีวภาพเพื่อบำรุงผลผลิตอีกด้วย ส่วนแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนได้ใช้แหล่งน้ำจากประปาภูเขาและสระน้ำในชุมชน ซึ่งจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำเกษตรห้วงเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต เจ็ด จังหวัดกำแพงเพชร ได้เข้ามาแก้ปัญหาด้วยการเจาะบ่อน้ำบาดาล จำนวน หนึ่ง บ่อ และก่อสร้างระบบประปาพร้อมระบบกระจายน้ำ รวมถึงปรับปรุงคุณภาพน้ำให้เป็นระบบ อาร์ โอ ทำให้น้ำเป็นน้ำดื่มที่มีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานกรมอนามัย ส่วนกรมชลประทานได้ดำเนินการขยายผลระยะที่สอง โดยก่อสร้างระบบส่งน้ำเพิ่มเติมจำนวน หก แห่งในชุมชน แล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในอนาคตพื้นที่ทำกินจะรับประโยชน์มากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำรัสให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันแก้ปัญหาช่วยเหลือนักเรียนและชาวบ้านให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดในช่วงที่มีโรคระบาด
ทุกๆหน่วยงาน ที่ที่อยู่ในพื้นที่ก็ตอนนี้ก็ต้องร่วมมือกันดีเป็นพิเศษเพื่อให้ แก้ปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้น ได้ เพราะว่า ในในการที่มีโรคระบาดนี้ก็มีหลายอย่างที่ทำตามปกติไม่ได้ ก็ต้องทำให้ ทั้ง นักเรียนและชาวบ้าน มีความ เป็นอยู่ที่ ดีที่สุด แล้วก็แก้ปัญหาไปได้เมื่อเกิดเหตุการณ์ คือหมดเหตุการณ์ที่ดีขึ้นก็จะได้ ดำเนินชีวิตเป็นปกติได้ ก็ต้อง
เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรือ ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ หกทับหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เปิดทำการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ยี่สิบเก้า คน มีครู หก คน ตชด ครูอัตราจ้าง สาม คน มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า คน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา โรงเรียนได้นำถุงยังชีพพระราชทานเพื่อการศึกษาไปมอบให้กับนักเรียนที่บ้านขณะนี้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยครูประจำชั้นได้นัดพบนักเรียนเป็นรายบุคคลและกลุ่มย่อยที่บ้าน เพื่อมอบบทเรียนและอธิบายการทำใบงาน นัดตรวจการบ้านสัปดาห์ละสองครั้ง โอกาสนี้ทรงติดตามการดำเนินกิจกรรมของสมาชิกชมรมศิษย์เก่า โดยทรงชื่นชมที่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียน อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม และร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในผืนป่าบ้านลาดเรือ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง มีการเกื้อกูลช่วยเหลือกันระหว่างโรงเรียนชุมชนหมู่บ้าน ด้านการเรียนการสอนโรงเรียนให้ครูประเมินความรู้ความสามารถของนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจัดกิจกรรมการสอนให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนในวิชาที่อ่อน ได้สอนซ่อมเสริมในตัวชี้วัดที่ไม่ผ่านการประเมิน พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ช่วงหลังพักเที่ยงทุกวัน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม อบรมเพิ่มศักยภาพให้กับครูในการจัดการเรียนการสอน การประยุกต์ใช้สื่อโดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมในโครงการตามพระราชดำริ และตามบริบทของโรงเรียน เช่น ระดับชั้นอนุบาลมีกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลง ช่วยให้นักเรียนมีความสนุกและสอดแทรกเนื้อหาในบทเพลง กิจกรรมห้องสมุดได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านช่วงหลังพักเที่ยงทุกวันทำการ เพื่อฝึกทักษะการฟังการพูดการอ่านการเขียนและการสรุปใจความสำคัญ เพื่อเสริมความเข้าใจในบทเรียน ด้านสุขอนามัยและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมโรงเรียนได้จัดครูพยาบาลออกให้ความรู้ด้านอนามัยแม่และเด็กในชุมชน ผลการปฏิบัติมารดามีสุขภาพอนามัยแข็งแรงทุกราย โรงเรียนได้มอบปลาและเกลือเสริมไอโอดีนให้กับนักเรียนทุกคน ทำให้นักเรียนได้บริโภคอาหารที่มีสารไอโอดีน และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครูออกให้ความรู้ทุกครัวเรือน เพื่อเสริมความเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องมีกิจกรรมการงานอาชีพที่ฝึกให้นักเรียนเย็บหน้ากากผ้าด้วยมือ เพื่อใช้ในครัวเรือน และยังเป็นการสอนให้นักเรียนรู้จักการป้องกันตนเอง ส่วนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนได้รับรางวัลต่อเนื่องทุกปีทั้งระดับภาคและระดับประเทศ เนื่องจากโรงเรียนให้ความสำคัญกับการบันทึกบัญชี เน้นฝึกปฏิบัติจริงและฝึกอย่างสม่ำเสมอ และนำกลับไปทำต่อที่บ้าน ทำให้เด็กมีความซื่อสัตย์และรู้จักการออมและการค้าขาย ด้านกิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมมีผลผลิตเพียงพอ แต่ยังพบภาวะผอม ห้า คน แนวทางแก้ไขได้เพิ่มปริมาณอาหารและเสริมไข่ไก่ในอาหารกลางวันทุกมื้อ ให้ดื่มนมวันละสองแก้วและแจกนมผงให้ดื่มในวันหยุด ส่วนภาวะอ้วนมีหนึ่งคน โรงเรียนจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายวันละ สามสิบ นาที ควบคุมอาหาร และจัดครูพยาบาลเยี่ยมบ้านเพื่อติดตามและให้ความรู้ด้านโภชนาการแก่ผู้ปกครองเดือนละครั้งโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้ผลผลิตเพียงพอ โรงเรียนยังเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติทั้งการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ การปศุสัตว์ การประมง และการปรับปรุงบำรุงดิน แม้จะมีนักเรียนน้อย แต่ได้แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ได้เรียนรู้ทุกกิจกรรม และได้ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน โดยมอบเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์เป็ดเทศให้ผู้ปกครองนำไปขยายพันธุ์เพื่อบริโภค เป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือนนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมวิชาชีพที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของนักเรียน เช่น การถนอมอาหารและการทำน้ำยาล้างจาน ในการนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ในชุมชนบ้านลาดเรือ ที่ได้จัดตั้งกลุ่มการทอผ้าและการแปรรูปอาหาร เช่น หน่อไม้ที่มีมากในพื้นที่ ทั้งขึ้นเองตามธรรมชาติและชาวบ้านปลูก ทำเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายทั้งหน่อไม้สดและดอง เพื่อเป็นรายได้เสริม โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำรัสทรงห่วงใยเรื่องการจัดจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์งานฝีมือของราษฎรในส่วนภูมิภาค ซึ่งตอนนี้ทำได้ยากลำบาก ต้องพยายามทดลองในหลายช่องทาง
ที่ยากลำบากก็คือ เรื่องของการจำหน่ายผลิตผล ที่ต้อง เอ่อ มีการต้องขนส่ง แล้วก็ ทีนี้ก็ การ รับซื้อก็จะมี น้อยลง ก็ต้องขึ้นช่วยตรงนี้แล้วก็ การ ขายก็มาต้องขายทาง อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะ ปัญหาก็มาเรื่องเดิมคือเรื่อง ขนขนส่ง ก็ต้อง จัดหาพวกที่ มีการสามารถที่จะ สอนเรื่องเกี่ยวกับการ ขายก็ มีหน่วยงานต่างๆที่จะจะช่วยแนะนำได้ นี่ก็ วันนี้ก็ ซื้อผลิตผลจาก เกษตรกรทางภาคอีสานลองมาจำหน่ายดูใน ในกรุงเทพก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าหลายๆแห่งก็ปิด ไม่ ตลาดปิด ศูนย์การค้าปิด ก็ ก็ต้องพยายามทดลองดู เพราะว่าเขาเปิด ตอนนี้เขายังเปิดซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ แค่จำหน่าย เพราะว่า ราคาของใน ส่วนภูมิภาคก็ย่อมเยาวกว่า ในกรุงเทพ